ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
เอาไว้ความหวังหมู่บ้านไว้อีส้ม
อันนี้เครื่องเครื่องอะไรพี่ เครื่องอะไรครับ
อีส้มสมหวังสิบหกไหม
หกหก เอช เค
สิบหกมาส้มมา
นี่นะ
เอ้ย ต้องถามพี่ชายอ่ะรถพี่ชาย
สิบหกมา
อ๋อครับ
โอ้ยสิบแปดเลยครับ สิบเก้าครับ
รอชมครับ โอ้ โอ้รังติดบ่อเลยครับ อันนี้ลงสนามครั้งแรกไหมพี่
ครับผม
หน้างานบรรทุกใกล้ๆเคียงกันครับสองคันนี้ครับ
อันนี้อู่ไหนครับ
เอเอก็เสียเปรียบกว่าครับหัวสิบล้อเลยครับหัวเต็มครับหัวเท่าล็อกกี้เลยครับก็เป็นหัวล็อกกี้เลยแหละครับ
จับกันเลย
สายยุทธนะครับ เครื่องอะไรอ่ะ หก บี จี หก บี เอฟ
ครับ
อ่ะ F ยอด อ่ะดูไฟเขียวครับ
อุ้ยถ้ารอบเร็วก็สูสีแล้วพี่ ประมาณร้อยยี่แล้ว อันนี้ทีมงานพี่ไหม
ไม่ใช่ครับ นี่ทีมทีมงานคันนี้
มา อ๋อคันคันสีแดงนี่
เซก้าครับ
อ๋อเดก้านี่อะไรสองเจ็ดหรอ มากี่คันแล้วเลย
มาสามคันครับ
สามคัน
ไอ้คันหน้ายักษ์คันหนึ่งนะ
อืมอู้นายยักษ์นั่นแรงแล้วพี่
ท่านใดที่เข้าได้เอนะครับวิ่งไปให้สุดแมปนะครับ
สามคัน อันนี้ได้พี่ได้ลงแบบวิ่งกับเขาไหมแบบ ลงแข่งอะไรเงี้ย
ยังครับ
เอานี่มาแว้นเฉยๆใช่ไหม
ครับผม
<laughs> สนุกเลยครับ นี่โบขาดเรียบร้อย โอ้
เอาไปที่ข้างล่าง
รถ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 พี่เกมเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่รถเชง อันนี้คู่หนึ่งล้านบาทครับ ปอด
เดี๋ยวพักก่อน
วิ่งบ่ายสองครับ
ต้องลองไปนั่งคันนั้นคันนั้นดูครับ
คันไหนอ่ะ
เนี่ยกำลังมา
อ๋อคันเขาจะวิ่งอีกไหมเนี่ยพี่
น่าจะวิ่ง
เขาชื่อพี่อะไรผมจะได้ถึก
พี่อันครับชื่ออัน
อันนี้พี่ชื่ออะไร
ชื่อกุ๊บครับ
กรุ๊ปครับโอ้โห สุดจัดครับขอบคุณครับ
ครับผม
ตึงเลยครับ
อ่าแจ้งไปยังรถบรรทุกสิบล้อดำนะครับสิบล้อดำนะครับ
รอชมรถเชงครับ
ทางทีมงานแจ้งมาแล้วนะครับเราอยากจะให้ท่านนะครับสนุกสนานกันแต่ว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ในส่วนของระยะการแข่งขันรถบรรทุกดำนะครับ รถบรรทุกดำนะครับสิบล้อดำนะครับจะเป็นในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ย่นจากระยะสองร้อยเมตรมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการแข่งขันนะครับและการขับขี่ของคนที่รักทุกท่านนะครับ
แรงแน่นอนคันนี้
สำหรับในรุ่นสิบล้อดำรุ่นเดียวครับส่วนรุ่นอื่นจะเต็มครับเพราะว่า มาแล้วครับคันซ้อมครับ คู่เช็คเงินล้าน เป็นลำซ้อมของนำชัยบริการครับ วัยรุ่นเรียบด่วน ระวังเรื่องบังฝุ่นด้วยนะเอ๊ะทำไมไฟพีเตมันค้างงั้นนะพี่วัด เอา เจอเกียร์สามไม่ได้ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เอาแล้วยกแล้วถ้าอย่างนี้ไม่งั้นจะว่าวครับน่าจะว่าว
นี่สองเจ็ด
ได้เท่านั้นแหละสิบเมตร อ่าถอยมา มีอยู่มีอยู่ตรงปลายถ้าเอาไม่อยู่จริงตรงปลายมีรางรถไฟอยู่กับมีคลองอยู่ ใช่ จบงานคันหน้าก็ขายดี
อันนี้อะไรครับ
คันหน้ากันชนขายดี พี่เก่งเช็คหน่อยทำไมพีเตมันติดค้างอยู่กันนะดวงหนึ่งให้ชัยเช็คหน่อยใช่ใช่
สุดจัด
ใช่ครับดูพีสเตทให้หน่อยทำไมไฟมันติดค้างอยู่ดวงหนึ่งข้างบนเหรออ๋อ
จ่าเบิร์ด
มึงจะขับอย่างนี้ดิกูตกใจ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
มันเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ